าวแล้วฮะ
หาวมันก็ไม่ยอมนอนก็เล่นมันเรื่อย
ฮะ หือ ไหนคุยกับลุงนุ้ยสิ
เออ
เฮ้ย
ไม่แซ่บ
คุยตรงนี้สิ
หมูเด้ง
<chuckles> ไม่แซ่บ
นะ
อันนี้
ออฟออฟน้อย
อันนี้ยัง
แหมผมผมจะได้พ่อนะ
พี่นุ้ยยัง อืม พี่นุ้ยพูดไม่ถึง ห้า นาทีฮะ หือ เนี่ยดูป้า ถามป้าสิ ป้าคะ ป้าหลับสบายไหมคะ หือ ไม่มาดูหมูเด้งเลย หือ หือ
อืม
<chuckles>
อืมกูสบายแล้วคืนนี้ตีสองครึ่งเป็นของกูอีกแล้ว
ตีสองครึ่ง อือ
เออไม่ได้นอนสองชั่วโมงกว่า
ทำไมตาแข็งเหมือนอาม่าเลยฮะ อาม่าก็ไม่นอน
เออ เอออาม่าก็ไปนอนหลานก็ไม่นอนเอาอาม่าทำอะไรอาม่านอนได้แล้วค่ะนอนห้องหนูไหมอาม่า
หือ หือมาหาอาม่าหน่อย
ไปคุยกับอาม่าสิ
ฮะ มาเล่นกับอาม่าหน่อย
บอกอาม่าสิบอก
ใช่เปล่า ชื่ออะไรชื่ออะไร
บอกอาม่า
สวย ๆ ชื่ออะไร
หมูเด้ง
หมูเด้ง
ไปบอกอาม่าสิอาม่า
อาม่าชื่ออะไรอาม่า หือ
ไหนอวยพรให้อาม่าสุขภาพแข็งแรงสิคะอยู่รออยู่รอดูหนูมีผัวก่อนนะอาม่านะ
หือ หือ อืม เอาเปล่า รอให้หนูมีผัวก่อนนะอาม่า รู้เปล่า
เออแล้วอาม่าค่อยไปนะอาม่าอยู่รอดูหนูมีผัวก่อนรอรอรับปริญญาหนูก่อน
<chuckles>
<chuckles>
อืม
<chuckles> น่ารักไหม
โอเคไหม
อืมอืม
หลานลุงอ่างน่ารักไหม หือ
อืม
เอ้ยอย่ากดสิลูก
ไหนเรียกสิทำเตาะปากสิ เตาะปากสิ
อยู่เฉย
เตาะปากทำไง
ๆเดี๋ยวกันเอา
อืม <chuckles>
โอ้ยเดี๋ยวขาไปจีดสิโอ้ยโอ้ย
<chuckles>
อืมไหนเอามาดีดติ๋วอีกแล้ว
<chuckles> <chuckles> ไหนอ๊อฟไหม ไหนอ๊อฟเด็ก ๆ นะ
อืม
<chuckles>
ดีดติ๋วอีกแล้ว
ดีดดิ๋วดีดดิ๋ว
ไหนแต่มาดูดิใส่ตูดให้มาดูดิไหนไหนใส่ตูดให้มาดูดิดุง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 ใส่ตูดให้มาดูดุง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 ไม่นอนก็เล่นแม่งอยู่นี่ดุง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 
ดีดดิ๋วสิ <chuckles> <chuckles>
ไหนไหนไหนมาดูทีให้มาดูสิทำไงไหนทำให้มาดูหน่อยดูกล้องหนึ่งดู one two three
อืม
four five
อืม
six seven eight nine ten
<chuckles>
เออไหนตบมือแปะๆให้มาดูทำไงตบมือแปะแปะแปะมือดิแปะมือลูกตบมือแปะแปะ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 เอามาตบมือกันหนูหน่อยตบมือแปะแปะมาตบมือกันหนูหน่อยนะไหนไหนไหนนะคุยกับอาม่าดิ
<chuckles> อืม หือ ไหนว่าสิ
อาม่าสบายไหนไหนอาม่าไหนอาม่าจับมือหน่อยอาม่าจับมือหน่ ย อาม่า อาม่าง่วงนอนหรือยังจับมือไอ้วาหน่อย
เรียกสิหมูเด้งเรียกสิหมูเด้งสิ นั่นแหละ
อืม
ง่วงยังอะแม่นอนได้แล้วมั้ง
อืม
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 <chuckles>
อืม
นี่ไงหืมไม่ยอมนอนนะนอนกี่โมงกี่ยามนะไอ้วา
<chuckles> ไอ้
<chuckles>
เล่นกับวันเนี่ยยาวๆกรอบมันก็ไม่หลับทีเนี้ยเดี๋ยวมันจะง่วงมันเอง สบายแล้วกู
<chuckles>
เวลาตื่นเขาละเที่ยงคืนเนี่ย นี่แม่เขาไม่อยู่ด้วยสบายแล้ว
<chuckles> เอาไปไหนอะ
แม่มันไปจัดของที่บ้าน
อ๋ออยู่คนเดียว
พอดีไปกลับบ้านเออเดี๋ยวก็กลับมาแบบเดี๋ยวแป๊บนึงก็กลับมาแล้ว
<chuckles> แล้วไปไง
อืม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดิ
อืม
อืมนะ
เออสบายนะ
อืม
อืม
สบายอืมสบายอ่า
อ๋อ หาวหาวละไอ้หมูเด้งหาวละ ไปละเดี๋ยวแปะโดนให้ม่นะเดี๋ยวแปะโดมาก่อน
ได โอเคบายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบาย ก่อนนะมาบายบายดีก่อน
Good night Good night ไอ้หมูเด้ง
บาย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 ก่อนนี่มองกล้องก่อนบายบา
เด็กหมูเด้ง อืมรักนะจุ๊บจุ๊บ
ย
ไอเด็กอ้วน
บาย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 
<chuckles>
<chuckles>